ทำไมแกต้องตะคอกใส่ฉันด้วย เออคือตะกี้ผมผมขอโทษครับคุณแจ็คผมไม่ได้ตั้งใจผมก็แค่ห่วงพี่สาวของผมก็เท่านั้นเองครับคุณแจ็คคุณแจ็คอย่าหยอกล้อใส่ผมอย่างนี้ดิวะ มันมันมันไม่สนุกเลยนะคุณแจ็ค ก็มันจริงนี่นะอีกอย่างฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้แกไม่มีสิทธิ์ความลับอยู่ในมือฉันหมดแล้ว เอ้าคุณคุณแจ็คทำไมคุณพูดอย่างเงี้ยคือคุณหมายความว่าไงคุณจะทำอะไรพี่สาวผมเนี่ยคุณพูดมาเลยดีกว่า คือคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะถ้าคุณทำผมจะฆ่าคุณผมพูดเลย ถ้าคุณทำผมจะฆ่าคุณ ดูสิหน้าอย่างแกจะทำอะไรฉันได้ไอ้ไรน้ำยาเอ้ย คุณพูดแบบนี้นี่คุณอย่าหาว่าผมไม่เตือนแล้วกัน เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูดันไปฆ่าคุณแจ็คเหรอวะเนี่ย โอ้ย ตายห่าแน่เลยตำรวจตามมาเป็นขโยงแน่เลยอย่างนี้ ทำไงดีเนี่ย จะทำไงดีวะ เดี๋ยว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 ดูตังค์ทั้งหมดก่อน มีอยู่เกือบสามสแต็กนะครับตอนนี้ ยังไม่ทันได้เปิดตัวอะไรเลยนะครับหัวร้อนใส่คุณแจ็คนะครับผมจังหวะนี้ ยิงเขาตายเลยอะ ทำยังไงดีวะ ไปบอกคุณคาร์เตอร์ดีไหมวะเนี่ย ถ้าไปบอกคุณคาร์เตอร์คุณคาร์เตอร์จะให้อภัยไหมผมไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าคุณคาร์เตอร์เป็นคนคุมกาลาหัวผมแล้วก็ผมดันฆ่าเพื่อนเขาตายเนี่ยดิ ชิบหายแล้วไง โอเค ไปบอกคุณคาร์เตอร์ก่อนครับ เรา ทำผิดพลาดจริงๆครับคุณคาร์เตอร์ผมผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆคุณคาร์เตอร์ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะครับ ไปดูข้างบนครับผม โอเค ตรงนี้ ทำยังไงดีวะเนี่ย ชีวิตนี้ กูเลยอยากตายชิบหายเลย เอาละ เบอร์คุณคาร์เตอร์ครับคุณอยู่หรือเปล่าคนก็อยู่ตรงหน้ากูนี่เลยแหละ คุณคาร์เตอร์ครับ คือมีเรื่องจะมาบอก อ้าวว่าไงมาหาฉันทำไมเหรอ คือผม ไปฆ่าเพื่อนของคุณตายนะครับคือเพื่อคือคือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะจริงๆคุณคาร์เตอร์จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับคือเพื่อนของคุณอ่ะมาหยอกล้อพี่สาวของผม โดยที่ เพื่อนของคุณนั้นไม่มีมารยาทแล้วก็จะ มา ทำอะไรพี่สาวผมด้วยผมไม่ยอมหรอกคุณคาร์เตอร์ผมมีเหตุผลของผมนะผมทำไปผมไม่ได้ไร้เหตุผลนะครับจริงๆนะคุณคาร์เตอร์คุณต้องเชื่อใจผมนะ ฮะแกฆ่าเพื่อนฉันเหรอคือคือก็ มันมันมันก็ตามนั้นแหละครับที่ผมพูดไปตะกี้อ่ะ ฉันไม่สน จะจะให้คนมาฆ่าแกกับพี่สาวแกทิ้งซะเอาคุณคาร์เตอร์ทำไมคุณพูดอย่างเงี้ย ไม่มีทางเลือกเว้ยเออ โอ้ชิบหายแล้วไงกูดันฆ่าคุณคาร์เตอร์ตายคนหนึ่งเลย เอานะ ในเมื่อกูชั่วกูชั่วแม่งให้หมดเลยแล้วกัน มีอะไรกูเอาออกมาให้หมดแล้วจังหวะนี้โอเคไม่มีอะไรแล้วมีเอกสารลับ เดี๋ยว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  ในเมื่อกูชั่วแม่งกูชั่วแม่งให้หมดเลยแล้วกันตรงนี้ถังเหล้าถังอะไรตรงนี้มี หลอดเลือดอะไรกูไม่สนละ นะครับตอนนี้ชีวิตกูจบแล้วมันจบหมดแล้วอีกไม่นานเดี๋ยวตำรวจก็จะมาหรือว่าไอ้สมุนที่คาร์เตอร์เลี้ยงไว้แม่งก็จะมาหากูอีก ไม่ได้แล้วครับ ขับรถเพ่นก่อนละ ขอขโมยรถเองมาด้วยเลยละกันนะครับอันทั้งหมดนี้เป็นการแสดงครับผมน้องๆไม่ต้องเอาไปทำตามนะฮะทั้งหมดนี้นี่เป็นบทเนื้อเรื่องที่ผมเขียนขึ้นมานะครับผมไม่ต้องใส่ใจอะไรมากครับผมดูไปเพื่อเป็นความบันเทิงก็พอนะฮะ เออพี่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 ครับผมพี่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 คือผมมีสิ่งของอยากจะให้พี่มากเลยว่าไงน้องพี่จะไปไหนแล้วผมมีสิ่งของจะมาให้พี่ตอนนี้ผมไม่มีเวลามากแล้วพี่จริงๆจริงๆจริงๆผมมีอยู่อ่า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีไอของพวกนี้นะให้พี่เก็บไว้นะมีเกือบสาม stack ให้พี่เอาไปใช้เอาไปใช้เลยยังไงก็ได้เอาเก็บไว้ทำไมอ่ะก็เอาเก็บไว้เถอะพี่จริงๆผมไม่มีเวลาอธิบายแล้วพี่นะนะนะพี่นะพี่จะต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมอาจจะไม่อยู่สักอ่ะยังไงก็เถอะยังไงยังไงผมก็ต้องมาหาพี่ให้ได้อ่ะนะเนี่ยเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะอ่ะพี่ไม่ต้องถามผมมากอ่ะจริงๆคือผมเอาเอางี้ผมไปก่อนแล้วครับพี่ผมไปละแต่เดี๋ยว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 สิจ้าโอเคกูกูไปแล้วพี่กูกูไม่สนแล้วครับ นะจังหวะนี้ ไปไกลเลย ไปไกลเลยครับจังหวะนี้ต้องมีอยู่ไหนดีวะเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆเว้ย ไม่เป็นไรนะครับถือว่าตอนนี้พี่เราปลอดภัยมันก็พอแล้วครับ ไปหาที่ไหนหลบอยู่ดีวะ ผมต้องขับรถไป ท่องอวสานกาลนานเทิน โอ้โห ขับรถไปไกลเลยจังหวะนี้เดี๋ยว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  ไปตรงแถวไหนเดียแถวไหนที่พอที่จะหลบซ่อนผมได้บ้างแต่ ถ้าตำรวจหรือว่าไอ้ลูกน้องที่ไอ้คาร์เตอร์มันเลี้ยงไว้อะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมาทำอะไรพี่สาวผมด้วยหรือเปล่าดิแต่ผมคิดว่าพี่สาวผมจะต้องปลอดภัยไปสักพักหนึ่งเพราะว่าเขาคงจับตามตัวผมไม่ได้หรอก เออตรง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 ไหนดี เออ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้บ้านร้าง ขออนุญาตเข้าไปอยู่หน่อยดีกว่านะครับ เออนี่ก็สามวันแล้วผมออกไปไหนไม่ได้เลยครับ ผมประทังชีวิตได้แค่เบคอน แล้วก็มีโซฟาที่เป็นได้ทั้งที่นั่งแล้วก็ที่นอนของผม ผมเบื่อมากเลย อยากจะออกไปข้างนอกมากเลยครับ ตลอดสามวันนี้ ผมก็ยังกลัวว่าตำรวจยังเพ่นพ่านกับศพอยู่พวกนั้นอยู่ ยิ่งพวกนั้นนี่ยิ่งมีลูกน้องสมุนอะไรเยอะแยะ ลูกตำรวจเป็นลูกอะไรนะครับทำให้พวกนั้นน่ะมันมีอำนาจทางด้านตำรวจนะครับผม ผมคิดว่าตำรวจไม่ปล่อยมือกับเรื่องนี้ไว้แน่นอนน่ะนะฮะ เออเอ้ยฮะ เสียงอะไรวะ ชิบหาย เสียงวอตำรวจ เดี๋ยวฮะ ไปดับอยู่ตรง เอ้ย เดี๋ยว อยู่ตรงหน้าห้องกูแล้วนี่หว่า ตรงชั้นล่างอะ ชิบชิบชิบหายแล้วผมจะให้ตำรวจบุกขึ้นมาจับผมไม่ได้นะ เออ แต่ถ้าเราไม่ลงไป ก็ไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ ขืนอยู่ข้างบนนี้ เราถูกจับอย่างง่ายดายแน่ ไม่งั้นกูต้องกระโดดตึกตายอ่ะอ่ะลงไปข้างล่างแม่งเลย นะ ตำรวจ อ้อย ตำรวจ โอ้ย คุณตำรวจใจเย็น ตำรวจ เอ้ย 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 โอ้ย นี่แหละ แก เอ้ย ตำรวจอะตำรวจเหรอโอเค ตายไปสี่ ชิบหายแล้วฆ่าตำรวจโทษฐานนี่โทษหนักเลยมึงจังหวะนี้กูไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วนะยังไม่ได้บอกลาพี่สาวก่อนตาย ตาย เออ โถเว้ย ชีวิตทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะเนี่ย ตายซะพวกบะตายซะตำรวจอะตำรวจอะโอเค ตายซะ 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 โอเค จังหวะนี้ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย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 ตำรวจ คุณตำรวจคุณใจเย็น คุณใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย